สวัสดีครับ วันนี้จาก barcodedd.com นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัว Newland BS8060 นะครับ ตัวนี้จะอ่านได้ทั้ง QR Code และ 2D นะครับ ลักษณะการใช้งานจะเป็นการเชื่อมต่อ Bluetooth นะครับ แบตเตอรี่จะเป็นแบตเตอรี่ 3.7 โวลต์ 900 มิลลิแอมป์การใช้งานจะอยู่ประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ โดยคิดจากค่าเฉลี่ยก็คือสแกน 1 ครั้งต่อทุกๆ 6 วินาทีนะครับ ใช้เวลาชาร์จอยู่ประมาณ 3.5 ชั่วโมงนะครับ คราวนี้ผมจะลองทดสอบการสแกนนะครับ ผ่านระบบหน้าจอนะครับแล้วลักษณะลำแสงก็จะเป็นแบบนี้ มีตัวเส้นกากบาทด้วยนะครับ ผมจะลองสแกนบาร์โค้ดนะครับ รองรับการสแกน 2D นะครับตัวนี้นะครับ ขนาดก็จะไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวขนาดจากถ้าวัดจริงก็อยู่ประมาณ 5 เซนนะครับ แล้วก็ตัวสูงเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 8.5 ถึง 9 เซนนะครับ ขอบคุณมากครับจาก barcodedd.com